ใครฟังบทโจหัวของบ้านวิกลคนประหลาดแล้วอยากรู้เรื่องมากกว่านี้เดี๋ยวมาลองฟังบทตัวอย่างกันค่ะ กับ บ้านวิกลคนประหลาด เขียนโดยอุเก็ตสึ แปลโดยฉัตรขวัญอดิศัย บทตัวอย่างโดยพีชร์ชิอิ EP ที่2บ้านประหลาด การขอคำปรึกษาจากคนรู้จัก ปัจจุบันนี้ ฉันทำงานเป็นนักเขียนอิสระผู้เชี่ยวชาญเรื่องลี้ลับ โดยลักษณะของงานทำให้มีโอกาสได้ฟังเรื่องผีและประสบการณ์พิศวงอยู่บ่อยๆในบรรดาเรื่องเล่าเหล่านั้น เรื่องที่ฉันได้ฟังบ่อยเป็นพิเศษคือเรื่องราวเกี่ยวกับบ้าน ได้ยินเสียงฝีเท้าจากชั้นสองที่ไม่มีใครอยู่ รู้สึกเหมือนมีคนมองเวลาอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น ได้ยินเสียงคุยกันจากในตู้ติดผนัง สิ่งปลูกสร้างที่มาพร้อมเรื่องเล่าลึกลับมีอยู่นับไม่ถ้วน ทว่า เรื่องบ้านที่ฉันได้ฟังในตอนนั้นแตกต่างจากเรื่องเล่าอื่นๆเล็กน้อย เดือนกันยายนปี 2019 คนรู้จักของฉันที่ชื่อคุณยานางิโอกะ ติดต่อมาว่ามีเรื่องอยากปรึกษา คุณยานางิโอกะเป็นเซลแมน ทำงานอยู่บริษัทบรรณาธิการสิ่งพิมพ์และคอนเทนต์ ตั้งแต่รู้จักกันด้วยเรื่องงานเมื่อหลายปีก่อน เราก็ไปรับประทานอาหารด้วยกันอยู่เนืองๆอีกไม่นานคุณยานางิโอกะก็จะมีลูกคนแรก เขาจึงตัดสินใจซื้อบ้านเดี่ยวหลังแรกในชีวิต นั่งอ่านข้อมูลอสังหาริมทรัพย์อย่างละเอียดละออจนดึกดื่นทุกวัน จนกระทั่งพบบ้านในอุดมคติในกรุงโตเกียว บ้านหลังนั้นเป็นบ้านสองชั้น ตั้งอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยอันเงียบสงบ ทั้งที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟ แต่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ในละแวกใกล้เคียง เป็นบ้านมือสองก็จริงแต่เพิ่งสร้างได้ไม่กี่ปี จากที่ไปดูสถานที่จริงสามีภรรยาถูกใจการออกแบบภายในที่โล่งโปร่งและสว่างสดใสด้วยกันทั้งคู่ ทว่า มีเพียงจุดเดียวในผังบ้านที่เขาไม่เข้าใจ ระหว่างครัวกับห้องนั่งเล่น มีชั้นหนึ่งมีพื้นที่ว่างปริศนา พื้นที่ตรงนั้นไม่มีประตูเลยเข้าไปดูไม่ได้ ลองถามบริษัทนายหน้าขายบ้านแล้ว ทางนั้นก็บอกว่าไม่รู้รายละเอียดเหมือนกัน แม้พื้นที่ส่วนนั้นไม่ได้เป็นปัญหาในการอยู่อาศัย แต่รู้สึกขนลุกอย่างไรไม่รู้ เขาเลยลังเลว่าควรซื้อบ้านหลังนี้หรือเปล่า เขาตัดสินใจมาปรึกษาฉันด้วยเหตุผลว่า เห็นคุณเชี่ยวชาญเรื่องลี้ลับน่ะ จริงอยู่คำว่าพื้นที่ว่างปริศนาดึงดูดความสนใจอย่างยิ่งยวดจริงๆในแง่ของสิ่งลี้ลับ แต่ในแง่ของสิ่งปลูกสร้างฉันเป็นมือสมัครเล่นโดยสมบูรณ์ ดูผังบ้านก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ฉันเลยตัดสินใจขอความร่วมมือจากบุคคลหนึ่ง คุณคุริฮาระ ฉันมีคนรู้จักชื่อคุณคุริฮาระ เป็นนักออกแบบที่สำนักงานอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ นอกจากนี้ยังชื่นชอบเรื่องสยองขวัญและเรื่องลึกลับด้วย จึงเหมาะจะเป็นที่ปรึกษาเรื่องนี้ พอฉันเล่ารายละเอียดที่อยากปรึกษา เขาทำท่าสนใจ ฉันเลยส่งข้อมูลผังบ้านไปให้อย่างรวดเร็ว และขอฟังเขาวิเคราะห์ทางโทรศัพท์ บทสนทนาระหว่างฉันกับคุณคุริฮาระมีดังนี้ คุณคุริฮาระไม่ได้คุยกันนานเลยนะคะ ขอบคุณที่สละเวลามาให้คำปรึกษาค่ะ ไม่เป็นไรเลยครับ ว่าแต่เรื่องผังบ้านที่คุณส่งมาให้ผมนะค่ะ ชั้นหนึ่งมีพื้นที่ว่างที่ไม่มีประตูเข้าออก คุณพอจะรู้ไหมคะว่าคืออะไร อย่างหนึ่งที่พูดได้ก็คือ มีคนเจตนาสร้างพื้นที่ตรงนี้ขึ้นนะครับ เจตนาเหรอคะ ครับ ดูจากผังบ้านคงเห็นแล้วว่า พื้นที่ที่ว่าคือจากผนังสองด้านที่ไม่จำเป็นต้องมีเลย หมายถึงผนังสองด้านที่อยู่ติดกับครัวนะครับ ถ้าไม่มีผนังตรงนี้ก็จะไม่เกิดพื้นที่ว่างปริศนา แถมครัวก็จะกว้างขึ้นด้วย การติดตั้งผนังตรงนี้โดยที่ยอมบีบให้ครัวแคบลง แปลว่าพื้นที่นี้เคยมีความจำเป็นอะไรบางอย่าง อย่างนี้นี่เอง จำเป็นยังไงเหรอคะ ทีแรก อาจตั้งใจใช้เป็นพื้นที่สำหรับเก็บของระมังครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าติดประตูไว้ที่ผนังห้องนั่งเล่น ก็จะใช้พื้นที่เป็นตู้เก็บของได้ หรือถ้าติดประตูไว้ฝั่งครัว ก็จะใช้เป็นตู้เก็บภาชนะได้ แต่น่าจะล้มเลิกการติดประตู เพราะเปลี่ยนใจกลางคัน หรือไม่ก็เกินงบละมั้งครับ อ๋อ หมายความว่าตอนนั้นเริ่มก่อสร้างไปแล้ว และเปลี่ยนผังบ้านก็ไม่ได้ เลยเหลือเป็นพื้นที่ว่างไว้นั่นเหรอคะ คิดอย่างนั้นน่าจะสมเหตุสมผลดี งั้นก็ไม่ใช่เรื่องลี้ลับสินะ ครับ เพียงแต่ เสียงพูดของคุณคุริฮาระพลันหม่นหมอง จะว่าไปใครเป็นคนสร้างบ้านหลังนี้เหรอครับ ผู้อาศัยคนก่อนนะคะ ได้ยินว่าเป็นครอบครัวที่มีสมาชิก3คน คือสามี ภรรยา และเด็กเล็ก ที่ว่าเด็กเล็กนี่ อายุประมาณเท่าไหร่ ไม่ทราบถึงขนาดนั้นค่ะ เรื่องนั้นมันทำไมล่ะคะ ที่จริง ตอนเห็นผังบ้านครั้งแรก ผมคิดว่าเป็นบ้านที่ประหลาดมากนะสิ เหรอคะ นอกจากพื้นที่ว่างปริศนา ฉันก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรเป็นพิเศษ แปลก ตรงผังบ้านชั้น2 ดูห้องเด็กสิครับ สังเกตเห็นอะไรไหม เอ๊ะ มีประตู2บานนี่ ประตู2ชั้นงั้นเหรอคะ ใช่ครับ แถมตำแหน่งของประตูยังประหลาดด้วย ยกตัวอย่างเช่น เวลาขึ้นบันไดมาบนชั้น2 ถ้าจะเข้าห้องเด็ก ต้องอ้อมไกลเลย ทำไมต้องออกแบบมาให้ยุ่งยากอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ แปลกจริงด้วยค่ะ อีกอย่าง ห้องนี้ไม่มีหน้าต่างเลยสักบาน พอดูผังบ้านตามก็พบว่า ห้องเด็กไม่มีสัญลักษณ์แทนหน้าต่างเลย พ่อแม่ส่วนใหญ่จะอยากให้ห้องลูกมีแดดส่องเท่าที่ทำได้ อย่างน้อยถ้าเป็นบ้านเดียว ผมก็ไม่เคยเห็นห้องเด็กที่ไม่มีหน้าต่างเลย มีเหตุจำเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่า เช่น ลูกเป็นโรคผิวหนังหรือโดนแดดไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นใช้วิธีปิดม่านเอาก็พอ ผมว่ามันผิดปกติที่ไม่ทำหน้าต่างไว้สักบานตั้งแต่ต้น อย่างนี้นี่เอง อีกอย่าง ห้องนี้มีจุดที่เข้าใจยากอีกจุด ดูห้องน้ำสิครับ จากตำแหน่งของประตู ห้องน้ำห้องนี้เข้าได้จากในห้องเด็กเท่านั้น จริงด้วยค่ะ เป็นห้องเด็กที่มีห้องน้ำในตัวเหรอ น่าจะอย่างนั้น ไม่มีหน้าต่าง ใช้ประตู2ชั้น มีห้องน้ำในตัว ยังกับห้องขังเดี่ยวเลย จะว่าประคบประหงมลูกก็เกินไปหน่อย มันมีความตั้งใจแรงกล้าที่จะควบคุมไม่ให้ลูกคลาดสายตามากกว่า เด็กอาจถูกขังอยู่ในห้องนี้ก็ได้ครับ ทารุณกรรมเด็กเหรอคะ เป็นไปได้ครับ และถ้าให้วิเคราะห์เจาะลึกยิ่งกว่านั้น ก็คือพ่อแม่ไม่อยากให้ใครเห็นลูกทั้งนั้น ลองดูแผนผังชั้นสองโดยรวมสิครับ จะว่าไงดี ไม่รู้สึกหรือครับว่าห้องทุกห้องล้อมอยู่โดยรอบเพื่อซ่อนห้องเด็กไว้ อันที่จริงห้องเด็กไม่มีหน้าต่างตั้งแต่แรกแล้ว ฉะนั้นจะไม่มีใครมองเห็นเด็กได้จากด้านนอกห้องอยู่ดี พ่อแม่ขังลูกไว้ในห้อง และเก็บซ่อนตัวตนของเด็กไว้ ผมรู้สึกอย่างนั้น แต่ทำไมต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วยล่ะ ผมก็ไม่ทราบ แต่เท่าที่ดูจากผังบ้าน เห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ของครอบครัวนี้ไม่ธรรมดา มีห้องอาบน้ำสองห้อง และจะว่าไปมีห้องนอนอยู่ข้างห้องเด็กด้วยนะครับ ห้องที่มีเตียงคู่สินะคะ ห้องนอนพ่อแม่หรือเปล่านะ คงอย่างนั้น ห้องนี้โล่งโปร่งสบาย ผิดกับห้องเด็ก หน้าต่างก็เยอะด้วย ฉันนึกถึงที่คุณยานางิโอกะบอกว่าการออกแบบภายในโล่งโปร่งและสว่างสดใส ที่จริงห้องนี้ผมมีเรื่องคาใจนิดหน่อยด้วย ตรงส่วนบนของผังบ้านมีห้อง shower แสดงว่าห้องสไตล์ตะวันตกที่อยู่ติดกันคือพื้นที่สำหรับแต่งตัว เท่ากับว่าจากห้องนอนจะมองเห็นพื้นที่แต่งตัวเต็มๆ จะว่าไปก็ไม่มีประตูกั้นระหว่างสองห้องนี่เนาะ ถึงเป็นสามีภรรยากัน แต่ปกติคงไม่ค่อยอยากให้อีกฝ่ายเห็นตัวเองเปลือยตอนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ผมเลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นสามีภรรยาที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันเอามากๆ ความไม่สมดุลระหว่างสามีภรรยาที่ใกล้ชิดสนิทสนมกัน กับลูกที่ถูกกักขังนั้น น่าขนลุกยังไงไม่รู้ แต่ผมอาจคิดมากไปก็ได้ อย่างนั้นนะเอง เอ๊ะ มีอะไรหรือครับ มีห้องอาบน้ำสำหรับแช่น้ำอุ่น แยกต่างหากจากห้อง shower ด้วย หายากใช่ไหมคะ ก็ไม่ถึงกับหายาก แต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ว่าแต่ห้องอาบน้ำนี่ก็ไม่มีหน้าต่างอีกเหมือนกัน ทั้งที่ห้อง shower มีหน้าต่างบานใหญ่ จริงด้วยค่ะ พอมาดูแบบนี้เป็นบ้านที่ทำให้ใจคอไม่ดีเลย คุณคิดว่าไงคะ ไม่ควรซื้อบ้านหลังนี้หรือเปล่า ดูผังบ้านอย่างเดียวคงตอบอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเป็นผมคงไม่ซื้อครับ ฉันเอ่ยขอบคุณคุณคุริฮาระแล้ววางสาย ลองพิจารณาผังบ้านอีกครั้ง จินตนาการถึงภาพเด็กถูกกักขังในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง ส่วนพ่อแม่นอนสบายบนเตียงคู่ เปรียบเทียบแผนผังชั้นหนึ่งกับชั้นสองดูบ้าง เฉพาะชั้นหนึ่งนั้น ถ้าไม่นับพื้นที่ว่างปริศนาจะเหมือนบ้านธรรมดาทั่วไป พื้นที่ว่างปริศนา พื้นที่เก็บของที่สุดท้ายไม่ได้สร้าง มันเป็นแบบนั้นจริงเหรอ ตอนนั้นเองที่ข้อสันนิษฐานหนึ่งผุดขึ้นในสมอง เป็นการคาดเดาที่หลุดโลกจนเกินไป ไม่คิดว่าไม่มีทางเป็นอย่างนั้นไปได้ แต่ฉันก็ลองเอาผังบ้านสองแผ่นมาวางซ้อนกัน ส่วนนั้นทับกันสนิทพอดีอย่างผิดคาด เป็นเรื่องบังเอิญหรือว่า เป็นยังไงบ้างคะกับบทตัวอย่างของบ้านวิกลคนประหลาด บทตัวอย่างนี้นะคะเป็นเนื้อหาที่เปิดให้ทดลองอ่านก่อนตัดสินใจซื้อ ใครสนใจเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์อีบุ๊กและหนังสือไว้ข้างใต้คลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าบทตัวอย่างนี้น่าสนใจ แม้ไม่มีเวลาเปิดอ่าน ก็สามารถฟังก่อนตัดสินใจซื้อได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อบทตัวอย่างนี้เผื่อจะมีประโยชน์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ